ปฏิบัติการที่ สาม การไทเทรตโดยวิธีวัดสภาพการนำไฟฟ้า Conductometric titration วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อหาจุดยุติโดยการวัดสภาพการนำไฟฟ้า สอง เปรียบเทียบสมบัติการนำไฟฟ้าของไอออนต่างๆ ในสารละลายอิเล็กโทรไลต์ บทนำ ปฏิกิริยาการไทเทรตทั้งแบบรีดอกซ์และแบบนอนรีดอกซ์หรือการไทเทรตกรดเบส ล้วนแต่เกี่ยวข้องโดยตรงกับปฏิกิริยาไอออนิกของสารละลายอิเล็กโทรไลต์ จุดสมมูลขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงสภาพการนำไฟฟ้าของไอออน เช่น การไทเทรตกรดแก่กับเบสแก่ ดังสมการด้านล่างข้างต้น เบสจะถูกเติมในสารละลายจำนวนโปรตอนถูกแทนที่ด้วยไอออนบวก ทำให้การเคลื่อนที่ได้ช้า และเปลี่ยนไปเป็นน้ำซึ่งแตกตัวได้น้อยมาก สภาพการนำไฟฟ้าก็จะลดลง ถ้าเติมเบสเพิ่ม ค่าสภาพการนำไฟฟ้าก็จะเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ความเด่นชัดของจำนวนไอออนที่เกิดการเปลี่ยนแปลง ผลที่ดีที่สุดควรให้ไทแทรนต์มีความเข้มข้น ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย เท่า จากรูปที่หนึ่ง แสดงการหาจุดสมมูลในกรณีการไทเทรตกรดแก่กับเบสแก่ จะเห็นได้ว่าจุดสมมูลได้จากการลากแนวเส้นตรงทั้งสองด้านมาตัดกัน มุมที่เกิดจากการตัดกันนั้นพบว่าถ้ายิ่งแหลมความถูกต้องของตำแหน่งจุดสมมูลก็จะเพิ่มยิ่งขึ้น เนื่องจากค่าสภาพการนำไฟฟ้าขึ้นกับจำนวนไอออนต่อปริมาตรของสารละลาย สารเคมีและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง หนึ่ง สารละลายกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ สอง สารละลายกรดแอซิติกความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ศูนย์ โมลาร์ สาม สารละลายมาตรฐานโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โมลาร์ สี่ เครื่องวัดสภาพการนำไฟฟ้า ห้า เครื่องกวนแบบแม่เหล็ก หก บิวเรต เจ็ด ขวด แปด ปิเปต เก้า บีเกอร์ และ สิบ กระบอกตวง
คำถามก่อนการทดลอง แสดงการเตรียมสารละลายไฮโดรคลอริกแอซิด อะซิติกแอซิด ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ และโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดเจ็ด โมลาร์ ปริมาตร สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หนึ่ง ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริกแอซิด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จาก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ weight จากสูตร C เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู หาความเข้มข้น C เท่ากับ สิบ คูณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด หารด้วย สามสิบหกจุดสี่หก เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ย้ายข้างหา วี หนึ่ง จะได้เป็น ซี สอง วี สอง หารด้วย วี หนึ่ง แทนค่า ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ คูณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หารด้วย สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ จะได้เท่ากับ แปดจุดสามห้า หรือประมาณ แปดจุดสี่ ดังนั้นปิเปตไฮโดรคลอริกแอซิดมา แปดจุดสี่ มิลลิลิตร ลงในขวดวัดปริมาตรและปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นจนครบ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สอง ศูนย์จุดสี่ โมลาร์อะซิติกแอซิด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จาก เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ weight จากสูตร C เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู แทนค่า C เท่ากับ สิบ คูณ เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คูณ หนึ่งจุดศูนย์ห้า หารด้วย หกสิบจุดศูนย์ห้า จะได้เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า โมลาร์ จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ย้ายข้างหา วี หนึ่ง จะได้เป็น ซี สอง วี สอง หารด้วย วี หนึ่ง แทนค่า ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ คูณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หารด้วย สิบเจ็ดจุดสี่ห้า โมลาร์ จะได้เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดสาม มิลลิลิตร ดังนั้น ปิเปตอะซิติกแอซิดมา ห้าจุดเจ็ดสาม มิลลิลิตร ลงในขวดวัดปริมาตรและปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นจนครบ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สาม ศูนย์จุดเจ็ดห้า โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากสูตร โมลเท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วนพัน ย้ายข้างหา G เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า โมลาร์คูณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร คูณ สี่สิบ กรัมต่อโมลหารด้วย หนึ่งพัน จะได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้าศูนย์ กรัม ดังนั้นชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์มา เจ็ดจุดห้าศูนย์ กรัม ละลายด้วยน้ำกลั่นและเทลงในขวดวัดปริมาตรและปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นจนครบ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร วิธีการทดลอง หนึ่ง เตรียม ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ มิลลิลิตร โดยชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์มาประมาณ หนึ่งจุดหก กรัม ละลายน้ำด้วยน้ำกลั่น และเทลงในขวดวัดปริมาตรขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นเขย่าให้เข้ากัน เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ มิลลิลิตร ปิเปตไฮโดรคลอริกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดวัดปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น จากนั้นเขย่า เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร โดยเตรียมจาก ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ทำได้โดยการปิเปตโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดแปด โมลาร์ ปริมาตร สิบสองจุดห้า มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดวัดปริมาตร ยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากนั้นปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น และเขย่าให้เข้ากัน เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ปิเปตไฮโดรคลอริกประมาณ ศูนย์จุดแปดสาม มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดวัดปริมาตรขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นและเขย่าให้เข้ากัน เตรียมอะซิติกแอซิด ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร โดยปิเปตอะซิติกแอซิดประมาณ ศูนย์จุดหก มิลลิลิตร ใส่ลงในขวดวัดปริมาตรขนาด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นและทำการเขย่าให้เข้ากัน เตรียม ศูนย์จุดสอง โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ มิลลิลิตร จาก ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยปิเปตโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดแปด โมลาร์ ปริมาตร สิบสองจุดห้า มิลลิลิตร ลงในขวดวัดปริมาตรขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร ทำการปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น และเขย่าให้เข้ากัน เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์อะซิติกแอซิด ห้าสิบ มิลลิลิตร ปิเปตอะซิติกแอซิด หนึ่งจุดหนึ่งห้า มิลลิลิตร ลงในขวดวัดปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น สอง เทสารละลายไฮโดรคลอริกแอซิด ห้าสิบ มิลลิลิตร จากขวดวัดปริมาตร ลงในขวดลูกชมพู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นเติมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นำไปกวนให้เข้ากัน และนำไปวัดสภาพนำไฟฟ้า เทสารละลายไฮโดรคลอริก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากขวดวัดปริมาตรลงในขวดลูกชมพู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และเทอะซิติกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ลงในขวดลูกชมพู่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นนำไปกวนให้เข้ากันและนำไปวัดสภาพนำไฟฟ้า เทอะซิติกแอซิดปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ลงในขวดลูกชมพู่ขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จากนั้นเติมน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นำไปกวนให้เข้ากันและนำไปวัดสภาพนำไฟฟ้า สาม ไตเตรตโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดแปด โมลาร์ กับไฮโดรคลอริกแอซิด โดยปล่อยโซเดียมไฮดรอกไซด์ครั้งละ สาม มิลลิลิตร จากนั้นกวนสารให้เข้ากัน นำไปวัดสภาพนำไฟฟ้า ปล่อยโซเดียมไฮดรอกไซด์จนครบ สี่สิบ มิลลิลิตร และบันทึกค่าที่ได้ ทำซ้ำอีกรอบ โดยวัดค่าก่อนและหลังจุดยุติที่ได้ครั้งแรก และบันทึกค่า ไตเตรตโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ กับไฮโดรคลอริกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร และอะซิติกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ปล่อยโซเดียมไฮดรอกไซด์ครั้งละ สาม มิลลิลิตร กวนสารให้เข้ากัน นำไปวัดค่าสภาพนำไฟฟ้า ปล่อยโซเดียมไฮดรอกไซด์จนครบ สี่สิบ มิลลิลิตร บันทึกค่าที่ได้ ไตเตรตโซเดียมไฮดรอกไซด์ ศูนย์จุดสอง โมลาร์กับอะซิติกแอซิด ห้าสิบ มิลลิลิตร ปล่อยโซเดียมไฮดรอกไซด์ครั้งละ สาม มิลลิลิตร กวนสารให้เข้ากัน นำไปวัดค่าสภาพนำไฟฟ้า ปล่อยโซเดียมไฮดรอกไซด์จนครบ สี่สิบ มิลลิลิตร บันทึกค่าที่ได้
การคำนวณการเตรียมสารละลายกรดเบส หนึ่ง เตรียม ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริก ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เราจะเตรียม ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ มิลลิลิตร จากสูตร G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ ซี วี ส่วน หนึ่งพัน เราจะหา G นะครับ ก็คือเราก็แทนค่า แปดสิบ คูณกับ ห้าสิบ คูณกับ สี่สิบ แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน คำตอบที่ได้จะเท่ากับ หนึ่งจุดหก ดังนั้นเราต้องชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์มา หนึ่งจุดหก กรัม ละลายด้วยน้ำกลั่นปรับปริมาตรให้ได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริกปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร จากสูตร C เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D ส่วนด้วย เอ็ม ดับเบิลยู แทนค่าจะได้เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ หาปริมาตรที่ใช้เท่ากับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง หา วี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย ห้าสิบ หารด้วย สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด ดังนั้นเราจะต้องปิเปตไฮโดรคลอริกมา หนึ่งจุดหกเจ็ด มิลลิลิตร และปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร สอง เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร กับ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์กรดแอซิติก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ขั้นตอนแรกเราจะเตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร โดยเตรียมจาก ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง หา วี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย ศูนย์จุดแปด เท่ากับ สิบสองจุดห้าศูนย์ มิลลิลิตร ดังนั้นเราจะต้องปิเปตโซเดียมไฮดรอกไซด์ สิบสองจุดห้าศูนย์ มิลลิลิตร แล้วปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากสูตร C เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู หา C เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด โมลาร์ จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง หาปริมาตรที่ใช้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย ยี่สิบห้า และหารด้วย สิบเอ็ดจุดเก้าหก จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสาม มิลลิลิตร ดังนั้นเราจะต้องปิเปตไฮโดรคลอริกแอซิดมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์กรดแอซิติก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากสูตร C เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู C เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด โมลาร์ จากสูตรหาปริมาตรนะครับ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง หา วี หนึ่ง จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์คูณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร หารด้วย สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด โมลาร์ จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ด มิลลิลิตร ดังนั้นเราจะต้องปิเปตกรดแอซิติกมา ศูนย์จุดห้าเจ็ด มิลลิลิตร แล้วปรับปริมาตรให้ได้ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ สาม เตรียม ศูนย์จุดสอง โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ กรดแอซิติก ห้าสิบ มิลลิลิตร ขั้นตอนแรกเราจะเตรียม ศูนย์จุดสอง โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ มิลลิลิตร โดยการเตรียมจาก ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ จากสูตร ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง หาปริมาตรที่ใช้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์คูณ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร หารด้วย ศูนย์จุดแปด โมลาร์ จะเท่ากับ สิบสองจุดห้าศูนย์ ดังนั้นปิเปตโซเดียมไฮดรอกไซด์มา สิบสองจุดห้าศูนย์ มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ ห้าสิบ มิลลิลิตร เตรียม ศูนย์จุดสี่ โมลาร์กรดแอซิติก ห้าสิบ มิลลิลิตร จากสูตร C เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ D ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู C เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด โมลาร์ หาปริมาตรที่ใช้เท่ากับ ซี สอง ส่วน ซี สอง วี สอง ส่วนด้วย ซี หนึ่ง V ปริมาตรที่ใช้ก็คือ ศูนย์จุดสี่ คูณด้วย ห้าสิบ แล้วก็หารด้วย สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด โมลาร์ จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า มิลลิลิตร ดังนั้นเราจะต้องปิเปตกรดแอซิติกมา หนึ่งจุดหนึ่งห้า มิลลิลิตร ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นให้ได้ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ครับ
ตารางบันทึกผลการทดลอง ตารางที่ หนึ่ง ศูนย์จุดแปด โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริกแอซิด ห้าสิบ มิลลิลิตร โดยเราจะบันทึกปริมาตร ศูนย์จุดแปด โมลาร์ของโซเดียมไฮดรอกไซด์ กับค่าสภาพนำไฟฟ้า ครั้งที่ หนึ่ง และครั้งที่ สอง ตารางที่ สอง ศูนย์จุดสี่ โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ไฮโดรคลอริกแอซิด กับ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์อะซิติกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร โดยตารางจะบันทึกปริมาตร ศูนย์จุดสี่ โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และค่าสภาพนำไฟฟ้าจำนวน สอง ครั้ง ตารางที่ สาม ศูนย์จุดสอง โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์อะซิติกแอซิด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร จากตารางนะคะจะบันทึกปริมาตร ศูนย์จุดสอง โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์และค่าสภาพนำไฟฟ้า ทดลองครั้งที่ หนึ่ง และทำการทดลองครั้งที่ สอง